ทีแรกเป็นน้ำตกตอนนี้เป็นน้ำป่าแล้ว
น้ำอย่างแรงเลย ตรงนี้เหมือนเป็นหน้าผานะแล้วก็มันเป็นละอองน้ำตกอ่ะเนี่ย ถึงแล้ว โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสำรวจเขาเรียกอะไรอะต้นน้ำตกนะที่ว่าคลิปก่อนที่ผมมาเล่นน้ำนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเดินสำรวจขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดูว่าต้นน้ำแบบ มาจากตรงไหนเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูไม่รู้สูงไหมนะ แต่ป่าไม่ค่อยรกเหมือนรอบที่แล้วที่มาเลยวะ น้ำยังเยอะอยู่มั้งเสียงดังนะ เออเหมือนเขามาถางป่านะ รอบที่แล้วมาไม่ใช่อย่างเงี้ย เนี่ย มันดูโล่งกว่ารอบที่แล้วนั่นแหละ
น่าเล่นนะวิวน้ำใสแม่งเลยเขียวกิ้วเลย
มีคนมาทำคันอันนี้กันไว้ด้วยรอบที่แล้วยังไม่มีเลย น้ำเยอะกว่าเดิมนิดหน่อย
น้ำเยอะ
อุ้ยโคตรเย็นเลย นี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปข้างบน ไปดูว่า ข้างบนเป็นยังไง อ่า ได้ลุยน้ำอยู่ดี โอ้ยน้ำ เฮ้ยมันแรงกว่ารอบที่แล้วอีกเลย ดูดิ น้ำแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางโน้นดีกว่า นี่นะเราไปทางนี้ดีกว่า โอ้ โห กิ่งไม้ เจอทางแล้ว นี่ครับ ที่รอบที่แล้วผมขึ้นมาทางโน้นนะ โอ้ สายย่ออีกแล้ว โอ้ ถึงแล้ว ว้าว น้ำโคตรเย็นเลย โอ้ น่านอนแช่มากเลย น้ำเย็น อ้าว อยากเล่นน้ำเหรอ <laughs> เดินต้องดูนะ ที่ตะไคร่ลื่น เนี่ย เขียวเขียว เป่ากับแตก ข้างบนนี้ก็สวยนะ แต่ต้องเดินขึ้นมาไกลหน่อย โอ้ ที่ตะไคร่ อ๋อ โอเคไม่ลื่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ตรงนี้น้ำลึกครับ โอ้ เกือบถึงหัวเข่า อุ้ย อุ้ย ท่วมหัวเข่า โอ้ตรงนี้ลึกอยู่ โอ้ โอ้ เล็กกว่าเมื่อกี้ รู้สึกว่าหมวกจะเกะกะไปหน่อย เออ โอเค เริ่มร้อนแล้วนะครับ ไปครับ น้ำโคตรใสเลย พวกปอกหน่อไม้ไว้เต็มเลย
อืม
เราไม่ให้คือคิดนะคนหาหน่อไม้
ถึงไหนแล้วไม่รู้เลย มัน
ได้ยินแต่เสียงน้ำตก
มันเป็นป่าทึบเลย มองไม่เห็นข้างหลังด้วย นี่คำทางเองใช่ไหม
เดินตามน้ำก็ เดินตามน้ำมันก็ทางมันจะโล่งเลย ในป่ามันเรามองไม่เห็นบางทีแบบงูเหมือนใบไม้อะไรเงี้ย ไอ้จีนเดินตามน้ำแล้วเราวะ ป่ามันไม่มีวะ
ไป ลงไปทางน้ำ ครับอันนี้ <laughs> มันจะเป็นรอยรอยน้ำซัดมาน้ำน้ำป่า ทางดีๆไม่ไป <laughs> สดชื่น เดินน้ำมา ไปครับลุยต่อ ตรงนี้เป็นหินแบบสูงๆเป็นชั้นๆขึ้นไปเลยนะ ไม่แน่ใจว่า ถึงครึ่งทางหรือยัง เพราะว่ามันเป็น มันทึบไง มองไปตรงไหนก็เห็นแต่ป่าไผ่ อู้ มันชันอยู่นะ คือดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชันนะ นะ โอ้ตรงนี้ไหลมาสวยมาก อ๋อ ทางไหนอ่ะนี่ไหน อ๋ออ๋อ ไป น้ำนะครับ ไป เดี๋ยวขอปีนก่อน อ๋อ โอ้โห ยกหน่อย อ๋อ โอ้ ว้า สูง
เออสวยวะ
จะเดินลำบากเลย ตรงนี้เห็นก้อนใหญ่มากครับโอ้ โห มาดู ผมต้องปีนไป เอาเรื่องอยู่นะ ไปครับ โอ้ เรื่องนี้สวยว่ะ โอ้ ถ่ายหน่อยดิ ไม่ไหวแล้ว สองเหรอ ไม่ไหวแล้ว
อ่าแล้วร้อนร้อน โอ้ตกโคตรสวยแล้ว ยอด สวยมาก
สดชื่น
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
นะครับ เดี๋ยวพูดมาก ไปได้เหรอ ตรงนี้ดีกว่ามั้ง โอ้โหไปดูทาง โอเคเดี๋ยวผม ปีนขึ้นไปก่อน เพราะว่าต้องใช้สองมือไง เออ เหนื่อย ตรงนี้ โหหินใหญ่มากครับ แล้วตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำด้วย โอ้ โอ้ ฝนตก โรแมนติกไปแล้ว มาผจญภัยครับ เป็นผู้ผจญภัยแล้วนะ เดี๋ยว ฝนตก
ทีแรกเป็นน้ำตกตอนนี้เป็นน้ำป่าแล้ว
เราได้เยอะ ครับ ฝนเบาแล้ว แต่ทางเละมากตอนนี้ โอ้ย ฝ้ามันจะเกาะไอเลนกล้องหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเช็ดอ่ะ อู้ น้ำอย่างแรงเลย ถ่ายน้ำก่อน โอ้ น้ำแรงมาก นะครับเมื่อกี้ เราจะเห็น หน้าผาที่เราตามหา ตอนแรก ตอนแรกเกือบถอดใจแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนนะ น้ำแรงมาก ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างบนต่อ โอ้ย วิว วิวมันอลังการมากครับ วิวยังโหดอ่ะ ผมจะพาไปดู โอ้ ก็ดูดิ โอ้โห อลังการมาก เนี่ยมันเป็นน้ำตกมาแล้วก็ ตรงนี้เหมือนเป็นหน้าผานะแล้วก็ นี่ครับมันเป็นละอองน้ำตกอ่ะเนี่ย คือในกล้องไม่รู้ว่ามันจะมันน่าจะสวยก็สู้ของจริงไม่ได้หรอก โอ้แต่ วิวจริงๆอลังการมากอ่ะ โอ้น้ำ ละอองน้ำเต็มเลนเลย ไปครับไปดูข้างบนดีกว่า โอ้ยหายเหนื่อยเลย เจอวิวนี้ไปหายเหนื่อย ถึงแล้ว โอ้ ไปครับ mission complete แล้ววันนี้ ตอนแรกก็เกือบถอดใจ ลงแล้วนะ แต่ว่า มันได้ยินเสียงดังไงก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆเลยลองขึ้นมาดูอีกหน่อยนึง คุ้มค่ามาก เดี๋ยวเดี๋ยวปีนลงก่อนทางมันลื่นนะ ผจญภัยแบบ adventure เลยอะ อะ อ้าว <laughs> มาผิดทาง แล้วเราต้องไปฝั่งนู้น เดินกลับอีก น้ำ น้ำแรงมาก ตรงนี้เหมือน เหมือนเขาทำสัญลักษณ์ไว้นะเป็นทางทางมาเลย เหมือน หลวงพ่อเขามามัดไว้ แล้วก็จะมีเป็นขวด เนี่ยครับ เห็นไหม มีตาม แบบไล่ลงมาเรื่อยๆเป็นระดับระดับ เหมือน เป็นเขาเรียกอะไรนะทำสัญลักษณ์ไว้ จะได้ไม่เดินหลงเนาะ คิดว่านะ ตอนนี้เจ็บ เจ็บนิ้วโป้งเท้ามากครับ เหมือนรองเท้ามันหลวมหน่อย เวลาลงแล้วมันจิก เจ็บ แล้วก็ หัวเข่านิดหน่อย เป็นเหมือนลำธาร เล็กๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาออกตรงไหนนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยชันแล้วครับ เนี่ยครับเห็นไหม เหมือนเขาทำสัญลักษณ์ทางเดินไว้ แล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างเดินง่าย เนี่ย เป็นแบบพื้นราบๆยากตรงช่วงข้างบนเพราะว่ามันต้องปีน เป็นแบบปีนหินปีนอะไรเงี้ย อันนี้ถึงไหนแล้วไม่รู้ นะครับ โอ้ น้ำเยอะเลย แล้วก็ โอ้ อันนี้ ไปได้ไหม ไปไหนดีอะ ไปเราไปทางนี้ก็ได้ <laughs> เอาไงให้ผมไปก่อนไหม โอ้ยโอ้ยยังแมงมุม โอ้ยตรงนี้ลื่นนะ ว้าวยังแมงมุม นี่ครับเดินเลาะริมทานไป ตรงนี้เหมือนเป็นทางเดินแล้ว อะไรวะน่ะหน่อไม้ นี่ครับ เที่ยวด้วย ได้หน่อไม้ด้วย เหมือนเดิม <laughs> มาน้ำตกทีไรได้หน่อไม้ทุกที มันได้อะไรยังไง
ได้พี่ แต่มันไม่ใหญ่
เนี่ยหนึ่งสองสามหนอเนี่ย โอ้ยยุง นะครับ เวลากลับ ไม่รู้กี่โมงแล้วนะ ยังไม่ได้ดูเวลาเลย นะครับถึงทางออกแล้ว ขาขึ้นนี่เอาเรื่องอยู่นะปีนด้วยอะไรด้วย ถือว่า mission complete ครับวันนี้ <laughs> ตอนแรกจะถอดใจกันแล้ว โอ้
ก็โอ้ย
แรงนั่นเนี่ย
โอ้
ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จครับ แต่เสียดายยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนู้นนะไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาแก้มือ ดูไกลไปหน่อย นี่ครับตรงนี้วัดป่าคายนะ ใครจะมาเที่ยวก็นี่เลยมา เข้าวัดป่าคายมา ไปครับขึ้นรถ ไม่หักใช่ไหม
ต้นหมอกคอ
โอ้โอ้ โอ้
หนาว
ครับ
โอ้ยลบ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  ดูเหมือนไม่สูงแต่แม่งโคตรสูง
เห็นป่ะตรงนั้น ไหนวะ อ๋อนู่นไง
นู่นนู่น
นู่นเห็นป่ะไม่รู้นะ นี่ครับที่เราขึ้นไปมาเกือบยอด แต่ว่ามันยังหาทางขึ้นไม่ได้นะ ข้างบนมันน่าจะเป็นแอ่งน้ำ เพราะมันไหลแรงมากเลย นี่ครับ วัดป่าคาย เฮ้ยหมา หมาหมา โอ้ย
เอ้ย